สวัสดี
สวัสดีครับพี่น้อง
พี่น้อง สวัสดีตอนแลงๆเนาะพี่น้องพอดีน้องชายมาแหละพี่น้องพอดีฮอดได้เวลาอ่านคอมเมนต์พ่อแม่พี่น้องที่คอมเมนต์ถามมาบาวเซนถามมาเอ้ยถามบาวเซนมาเนาะ ว่าพี่ๆถึกๆแล้ว คอมเมนต์ที่บาวเซนพูดไปตอบ Q&A เนาะจะตอบ Q&A เนาะพี่น้องเนาะก็พอดีน้องมาก็เลยว่าจะตอบส่วนแรงๆก็ทายแต่เว้นหมดละพี่น้องแต่ว่าถ้าน้องเลิกงานเนาะเลิกน้องไปรับจ็อบ เฮ็ดแอร์บ่มื้อนี้
เฮ็ดแอร์
เฮ็ดแอร์เออ เอาสิมาตอบ Q&A พี่น้องเนาะแต่ว่าก็บาวเซียนเบิ่งกับคอมเมนต์บ่หลายพี่น้องน่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วเนาะบาวเซียนน่าจะว่าน่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วบ่อยากฮู้พร้อมนะมันบ่จักเนาะ ดีแล้วพี่น้องเฮาจะไปอยากฮู้เรื่องคนอื่นนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาเฮ็ดคลิปนี่เฮาก็เอาง่ายๆซะเฮาเป็นไอ้ คนของประชาชนนะพี่น้องเนาะเพื่ออยากรู้อย่างหยังก็บาวเซียนก็บ่ได้ว่าหยังนะพี่น้องเนาะ แต่ว่านี่คือเฮาเปิดโอกาสให้แล้วเปิดโอกาสเพื่อที่อยากถามว่า คิดจังใดจังใดเนาะหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ บาวเซียนก็เลยลองโพสต์ Q&A เบิ่งว่าถ้าอยากรู้หยังก็ให้มาถามในคอมเมนต์นี้นะพี่น้องเนาะให้มาถามในโพสต์นี้นะพี่น้องอ่ะ มื้อนี้ก็ฮอดเวลาแล้วสิอ่านให้พี่น้องฟังแล้วก็สิตอบให้พี่น้องเนาะ คอมเมนต์แรกเนาะพี่น้องเนาะบ่าวเซนเป็นคนขยันทำงานและมีพรสวรรค์อยากให้บ่าวเซนวางแผนในการใช้ชีวิต ให้รัดกุมกว่านี้จะดีมากๆเพื่ออนาคตโอเคครับผมก็ขอบคุณแม่หลายๆเนาะขอบคุณหลายๆเนาะก็พยายามเฮ็ดอยู่แม่อันนี้ก็คือเริ่มต้นเนาะพี่น้องเนาะ คือการคำว่าเอาง่ายคือการเริ่มต้น เขาเฮ็ดงานแค่2 เดือน3 เดือนนี่พี่น้องตั้งหลักบ่ได้ดอกผู้ใดก็ตั้งหลักบ่ได้ เฮ็ดงานโรงงานแห่งติกแห่งสีตั้งหลักโดนก็บ่าวเซียนก็มีลางคนแม่นบ่พี่น้องแต่บ่ฮู้ดอกเนาะ ลางคนเดือนเดียวก็ตั้งหลักได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะอันนี้บ่าวเซียนหาคนมาเนาะ เดี๋ยวก็นั่นเดี๋ยวก็นี่เสียมิตรไล่เสียเนาะตอนนั้นเนาะพี่น้องอาจจะเห็นโทรศัพท์ก็แตกนะพี่น้องเสียที่น่ะ3 4 5 5,000เนาะพี่น้องบ่แม่น100 200เนาะ คอมเมนต์ต่อไปนะพี่น้องเนาะทำไมเมียเจ้าบ่อยากย้ายมาอยู่ไทยกับปู่ย่าพาสายป่านมาเรียนที่ไทยนะพี่น้อง มาสร้างครอบครัวอยู่ไทยหรือจะเอาสมบัติน้ำท่วมอยู่บ้านต่างๆเข้าใจนะว่าอยากอยู่กับพ่อแม่แต่อย่าลืมว่า แม่ก็มีลูกหลานหลายคนเอาเลยไงเด้อพี่น้องเด้อสิตอบอันนี้ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะอันที่ว่าแม่สายป่านอยู่จังซั่นก็คือ เพิ่นเป็นลูกสาวเดี่ยวพี่น้อง ลูกสาวเดี่ยวนี่ประเภทนี้ของเราคือลูกสาวเดี่ยวนี่ก็คือ ต้องอยู่ดูแลพ่อแม่พี่น้องอยู่ดูแลพ่อแม่หาข้าวหาน้ำให้พ่อแม่ดูแลทุกไข่ใส่สุกพ่อแม่ทุกอย่างนะพี่น้องเนาะ เรื่องสมบัตินี่คือเป็นของลูกสาวผู้เดียวพี่น้องอยู่ลาวนี่ บ่าวสุกบ่าวน้อย บ่าวดอนนี่พี่น้องได้เมียนี่ก็คือออกจากบ้านหลังนี้ไปนะพี่น้องไปอยู่กับครอบครัวเจ้าของไปสร้างเองพี่น้องอยู่ลาวสิเป็นประเพณีแบบนี้เนาะ บ้านหลังนี้ที่ดินแห่งนี้นาแห่งนี้สิเป็นของลูกสาวผู้เดียวก็คือสาววันเนาะพี่น้องเนาะลูกสาวคนเดียวเนาะก็คือคนดูแลลูกดูแลพ่อแม่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือตอบชัดเจนนะพี่น้องเนาะก็สิเป็นจังซี่ประมาณนี้ อยู่ประเพณีลาวเขาสิเป็นจังซี่พี่น้องบ่คือประเพณีไทยบ่ฮู้คือกันว่าเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอยู่ลาวนี่เขาก็คือให้ลูกสาวคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ลูกชายนี่ก็คือได้เมียปุ๊บก็คือออกไปสร้างเองไปสร้างเองข้างครอบครัวเจ้าของเองคือออกจากบ้านหลังนี้ไปแต่ว่าบ่แม่นถึงขั้นไล่เด้คือสร้างบ่ได้ก็อยู่บ้านหลังนี้ไปก่อนจังซี่นะพี่น้องแต่ว่าจังไดก็เป็นของสาววันอยู่แล้วพี่น้อง อันนี้คือบอกชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาคำถามต่อไปนะพี่น้อง ตลอดเวลาเกือบปีที่อยู่ลาวเมียเจ้าเอาเจ้าถือเงิน เมียเจ้าให้เจ้าถือเงินอยู่บ่หรือว่าต้องขอก่อน เขาจังให้เงินใส่แมนครับพี่น้องบ่าวเซมบ่ได้ถือเงินจักบาทพอบาทเลยเฮ็ด YouTube ได้เงินนำกันบ่าวเซมบ่ได้ใส่เลยขนาดขอเงินบ่เว้าเนาะพี่น้อง ขอเงินได้แน่บ่ได้แน่นอกจากสิ่งที่มีประโยชน์พี่น้องคือบ่าวเซมนี่ขอเงินซื้อเหล้าก็บ่ได้นะพี่น้องทะเลาะกันตลอดตัวนี้อันนี้ก็คือเว้าตรงๆเนาะบอกตรงๆแบบว่าบ่อ้อมค้อมเลยไผสิสั่งก็สั่งโลดพี่น้องคือเว้าความจริงรับความจริงบ่ได้ก็แล้วแต่นะพี่น้องบ่มักก็เลื่อนผ่านไปจังซี่เนาะ ทะเลาะกันตลอดกับสาววันนี่ก็คือขอเงินนี่แหละพี่น้องขอเงินซื้อเหล้าคันว่าตีเป็นเงินไทยแค่20 บาทก็ทะเลาะกันพี่น้องบ่ได้กินจนเมาได้การกินเหล้านี่พี่น้องการกินนี่คือกินแล้วทำงานได้พรุ่งนี้เช้า ถ้ากินแล้วทำไม่ง่ายกินแล้วทำงานไม่ได้เขาเรียกว่าสแต็กพี่น้องอันนี้ขออนุญาตบอกบ่ม่วนเนาะเขาเรียกว่าแดกไม่รู้เรื่องพี่น้องแม่นบ่การกินเหล้านี่เฮ็ดงานได้ก็คือกินเขาเอิ้นว่ากินเหล้าถ้ากินทำงานได้ตอนเช้าทำงานได้ปกติร่าเริง ไม่แห้งไม่อะไรเขาเรียกว่า กินเหล้า แต่ว่าถ้า กินแล้วทำงานไม่ได้ เขาเรียกว่าแดกจนเกินไปหรือว่ากินมากจนเกินไปจนไม่รู้ปริมาณตัวเองพี่น้องนี่คือการ กินแล้วเขาเรียกว่าอันนี้คือขี้เหล้า มักเหล้ามากเกินไปแต่บ่าวเซนนั่น ถึงกินก็สร้างดิ นาก็ให้ได้ เอาง่ายซะผักก็หดให้ได้หดคู่เช้าผัก ล้างมือบ่หดก็มีเพราะว่าฝนตกแม่นบ่พี่น้อง
ไปคอมเมนต์อื่นมันหลายแล้ว
คอยมีอื่นว่าซั่นน้องชายว่าหลายแล้วเว้าหลายมันยาวโหดพี่น้องอ่ะ
มันยาวมันยาวแล้วมันยาวมันยาวแล้ว
เอาเลิกกับแม่สายป่านจริงเหรอคะ หรือแค่แยกมาหาเงินอันนี้คือตอบแบบตรงๆเด้อพี่น้องคือตอนนี้คือต่างคนต่างอยู่พี่น้องอ่ะ แต่ว่าความสัมพันธ์ลูก เราก็เหมือนเดิมทำหน้าที่พ่อกับแม่เหมือนเดิมนะพี่น้องเนาะบ่ถิ่มสายป่านแน่นอนพี่น้อง พี่น้องอาจจะย่านว่าบ่าวเซนโอ้ยถิ่มสายป่านบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะบ่ถิ่มเนาะอันนี้คือเราแยกกันอยู่ก่อนก็คือจังเว้าในคลิปนะพี่น้องว่า
นั่นแหละ แก้วตาดวงใจเนาะ
3 ปีนี่ เอาง่ายๆ3 ปีเนี่ยเอามึงยังต้องการกูบ่สาววันยังต้องการข่อยบ่คืนฮอดข่อยบ่จังซี่หรือว่าข่อยยังต้องการสาววันบ่คืนฮอดข่อยบ่ภายใน3 ปีนี่ บ่3 ปีกับปีเดียวซะพี่น้อง ถามมาเบิ่งกันคลิปต่อไปพี่น้องตัวนี้หั่นเบิ่งติดตามไปเรื่อยเนาะ คอมเมนต์ต่อไปภาษาลาวเด้อพี่น้องเด้อ อ่านบ่ออกเด้อพี่น้องเด้อขอเรื่องอะยังเป่าอะยังนี่
มีให้แปลภาษา
นี่เด้อ่านมาหยัง
เป่าเส้น
บ่าว
ซี นี่แปลโดยนี่ เอาแปลเป็นไทย เป่าเส้นสีแปลว่าหยัง
จาก <laughs> อันนี้ขอเลื่อนผ่านนะพี่น้องขอโทษขอไว้คันว่าคอมเมนต์มากก็ขอเป็นภาษาไทยเนาะอ่านบ่ออกอีหลีพี่น้อง คอมเมนต์ต่อไปนะพี่น้อง ยังติดต่อหาสาว ยังติดต่อหาแม่สายป่านหรือเปล่ายังคุยกันอยู่หรือเปล่า บ่ได้คุยกันเด้อพี่น้อง คือจังไดแบบว่าเฮายังแบบว่าเครียดให้กันอยู่ไหม บ่าวเซียนยังบ่ทันได้คุยยังบ่ได้เครียดคือโทรไปก็คือโทรหาแต่ลูกเนาะพี่น้องเนาะ ก็เว้าความเป็นจริงนะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ยังเครียดให้กันอยู่เครียดในใจกันอยู่เพราะว่าเจอมาหลายนะพี่น้องเอาง่ายๆเจอมาหลายแล้ว เลยว่าลูกสาวที่คุยเองแต่แม่นี่จะเฝ้าคุยนะพี่น้องเนาะเบิ่งกันไปก่อน ถามว่าพร้อมที่สิมีผัวใหม่บ่เซียนสิบอกว่าโอเคต่างคนต่างมีคนใหม่ ตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะตอบไปแล้วเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะอันนี้เว้าความเป็นจริงบ่ดราม่าอิหยังสักอย่างเนาะพี่น้องเนาะคอมเมนต์มากก็ขอให้ระวังกับพ่อพี่น้อง ดีๆเอาความเป็นจริง เนาะพี่น้องเนาะบ่าวเซียนบ่ได้ว่าหยังนะพี่น้องคอมเมนต์มา คำถามต่อไปนะพี่น้องเนาะ อยากรู้ว่าน้องเชนได้ค่าแรงวันละเท่าไหร่กินวันละเท่าไหร่เก็บวันละเท่าไหร่คำนี้สิบ่ขอตอบนะพี่น้องเพราะว่าตอบไปแล้วในคลิปเนาะค่าแรงวันละเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะปีนี้ปีใหม่แล้ว อันที่คลิปที่แล้วปีเก่านะพี่น้องเนาะ กลับไปย้อนเบิ่งคลิปเอาเนาะคำถามนี้ค่าแรงวันเท่าไหร่เนาะบ่สามารถบอกได้ขอเป็นความลับนะพี่น้องเรื่องเงินขอเป็นความลับ ใส่วันเท่าไหร่บ่เกิน200พี่น้องใส่วันบ่เกิน200เหล้าขวดนึงเหล้าขวดนึง ข้าวกล่องนึง เช้าเที่ยงกินน้ำลูกพี่อย่าสูบซองซองพี่น้อง อันนี้เว้าความเป็นจริงตรงๆเลยสูบคือว่าสูบพี่น้อง กินคือว่ากินบ่เส้นบ่ตอแหลแล้วก็บ่โกหกในคลิปจังใดตัว ความจริงเบื้องหลังคลิปต้องจังสั่นพี่น้องบ่เส้นเป็นคนจังสั่นแบบหันอีหลี
ใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด
ที่ถ่ายคลิปอะ ใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด <laughs> ใช่ป่ะ
ปีนี้
คอมเมนต์ต่อไปพี่น้องคอมเมนต์น่าจะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายพี่น้องบ่หลายดอกคอมเมนต์ตัวนี้ บ่าวเซน มาอยู่ไทยดูดีขึ้นเยอะ อย่าคิดไปลาวอีกนะ คิดถึงก็โทรหาเอา ส่งเสียเอา อย่าไปเป็นขี้ข้าเขาอีก โอ้ แม่คือบอกคัก <laughs> โอ้กับบ่เอิ้นว่าขี้ข้าเนาะพี่น้อง เอาง่ายๆกับแม่เนาะ คือเราทำหน้าที่ของเขยที่ดีนะพี่น้อง เขย แต่ว่าก็ถึงขั้นบ่ดีดอก เขาจังเฮ็ดจังสีกับเฮาเนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่ได้เครียดอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่เครียดให้เพิ่นดอก บ่ได้เครียดอิหยัง เพราะว่ามันเรื่องเก่าไปแล้ว ผ่านไปแล้ว บ่าวเซนบ่คิดสิมาแบบ ฝังใจฝังหยังเลยพี่น้อง มันเอาสมองไปคิดแนวอื่นดีกว่า เอาสมองไปจดจำอย่างอื่นดีกว่าเนาะ บ่ไปจดจำดอกเรื่องแบบจังซี่นะพี่น้อง อย่าคิดเป็นขี้ข้าเขาอีกเลยนะพี่น้อง อยู่ไทยก็ดูดี โอ้ ก็ขอบคุณแม่หลายเนาะ อยู่ไทยดูดี เพราะว่าเรา
ครับ
เครื่องสำอางมันเยอะนะพี่ แต่ว่าเราไม่สามารถขาวได้เพราะอะไร เราทำงานโซลาร์เซลล์ ตากแดด บูอยู่กับแดด ทำอยู่กับแดดเนาะ แล้วมันสามารถ โอ้ย บ่าวเซนอยากขาวแฮงพี่น้องเอ้ย อยากให้แบบ FC เห็น เอ้ย กล้ามาถ่ายรูปนำสิ อันนี้มันมาดขึมอยู่คนไต่นี่พี่น้องเนาะ ดำปื้อๆอยู่ คือว่าแหละพี่น้อง เฮ็ดงานตากแดด พี่น้องอาจจะเข้าใจหั่นแหละ แม่ๆพ่อๆอาจจะเข้าใจ เพราะว่าบ่าวเซนเฮ็ดหยัง เฮ็ดงานหยังกับน้อง
อารมณ์เดียวกันกับไปตัดอ้อยนะ
อารมณ์เดียวกันกับตัดอ้อยพี่น้อง น้องชายว่า อ่ะ พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็อยากยาวแน่ล่ะ กะทั้งเบิดก็ตอบไปเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์อาจจะแบบว่าอาจจะฮู้แล้วล่ะ ก็เลยบ่อยากถามเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยลองโพสต์เบิ่ง เห็นแบบว่าถามในคอมเมนต์เนาะ อันนี้ก็น่าจะเบิดความน่าสงสัยแล้ว น่าจะไขข้อความสงสัยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเว้าตรงๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ กะผู้ใดที่มาเบิ่งคลิปนี้กะขอให้เจริญยิ่งๆขึ้นไปเนาะพี่น้อง ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์อีหยังก็ตอบบ่าวเซียนมาก็ได้นะพี่น้อง ให้กำลังใจบ่าวเซียนกับน้องชายมาตลอดนะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้อง เฮ็ดคลิปมานี่ก็เพื่อความสนุกเฮฮาให้พ่อแม่ FC สู่คู่สู่คนเนาะ บ่าวเซียนเฮ็ดคลิปนี้ นั่งดีๆ บ่าวเซียนเฮ็ดคลิปนี้บ่ได้เฮ็ดเพื่อเบียดเบียนไผพี่น้อง เฮ็ดเพื่อความสนุก ความเฮฮา ความเป็นจริงของตัวผมเองนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าในกล้องยังไง เบื้องหลังก็อย่างนั้นนะพี่น้องเนาะ คือเราเป็นอย่างนั้น เราต้องเอาความเป็นจริงออกมาพูด พี่น้อง เอาความเป็นจริงออกมาเว้า ออกมาแสดงให้พ่อแม่พี่น้องเห็น เพิ่นสิฮักหรือบ่ฮักก็คือความเป็นจริงของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ กะคลิปหนึ่งเนาะ อันที่ว่าสแต็กสแต็กที่เฮ็ดคลิปกับน้องชายเนาะพี่น้องเนาะ กะเว้าหยอกน้องซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ แต่ความเป็นจริงอะก็ฮักแพงน้องคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย สอนน้องคือหยังนี่ ยามเซียนนั่นย้านแต่หมู่ยาม ย้านแต่หมู่เหยียด เฮ็ดการเฮ็ดงานก็ย้านแต่เขาเว้าให้ สอนจนตัดเล็บเป็นเลยเดี๋ยวนี้พี่น้อง สอนตั้งแต่เฮ็ดหยังบ่เป็นพุ้น เอา พอซื่อบ่ฮู้จักฮอดสายพ่วง บ่ฮู้จักฮอดลูกหมู บ่ฮู้จักฮอดสว่าน สอนเท่าเดียวนี้ก็เริ่มเก่งแล้วพี่น้อง พี่น้อง คลิปนี้ก็อยากยาวแหละ ก็ขอกราบคำว่าสวัสดีเนาะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าก็ขอบคุณป้าๆพ่อๆแม่ๆหลายๆเนาะที่เขามาเบิ่งคลิปบ่าวเซน
ดีครับพี่น้อง
เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ขอกราบคำว่า สวัสดีครับผ
ครับ
มสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณครับที่เขามาเบิ่งเนาะ